คือที่รอเนี่ย เขารอให้แม่ค้าปอกกุ้งให้เลยอ่ะ จะเห็นเรือประมงเยอะแยะเลยเห็นไหม
แล้วจะคิดถึงใคร
ห้องด้านหลังนี้เป็นห้องที่ผมจะนอน เอาเปิดเปิดเปิด
สวัสดีค่ะพบกับช่องไปไป วันนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะเด็ก
ที่เพชรบุรีค่ะ
ๆ วันนี้อยู่ที่เพชรบุรีใช่ไหมคะ เรากำลังจะไปที่เพชรบุรี เราจะไปพักกันที่พูลวิลล่า ชื่อพูลวิลล่าอะไรคะ
58/20 พูลวิลล่า
58/20 พูลวิลล่า แต่ก่อนเราจะเข้าที่พัก เราจะพาเด็กๆ ไปแวะเที่ยวทะเล แล้ววันนี้จะเป็น EP พิเศษคือ EP
Family Trip
เย้ ไปค่ะ แล้วไปกันไปไป
ลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ด้วยจ้า
เดี๋ยวไปเจอที่หาดเลยครับ
ไปไป
ลุงมาแล้วลุงเปิดแล้วเหรอ ลุงเปิดกล้องยังลุง ก่อนเลยนะ ก่อร้าน ได้ยินแล้วก่อร้าน
น้องอะไรนะ เมื่อกี้ชื่ออะไรนะ
พี่เปียก
พี่เปียก
พี่เปียกเปิดประตูให้มงคลหน่อย
พี่เปียก
บอกพวกมึงอย่าบ่อยนะ
ต้องรีบเดินกลับมารีบไป
จะไปรีบเล่นทำไมโอมาม
ถ่ายรูป เอาแล้วปูปลาร้ากูแล้ว
เดี๋ยวดำนะ
จับได้อะไรบอก เรามาถึงแล้วนะเพื่อนๆนะ ก็เป็นหมู่บ้านใหญ่ๆเลย ทั้งสองฝั่งเป็นพูลวิลล่าทั้งหมดเลย เดี๋ยวผมพาเข้าดูข้างในแล้วกันนะ เนี่ยก็จอดรถได้2 คัน กลับมาจากทะเล สนุกสนานเลย ก็มีสไลเดอร์ สนุกเลย ตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายสองครึ่ง เขาจะกินข้าวประมาณ บ่ายสอง ผมพาดูข้างบนนะผมพาขึ้นไปทางสไลเดอร์ นี่สไลเดอร์เขาก็ใช้ได้นะ นี่ทางขึ้นสไลเดอร์ ลื่นหน่อยนะ โอ้ร้อนด้วยทางสไลเดอร์ ไปครับ ลงเลยครับขึ้นไป อุ้ย นานไป อุ้ยร้อน ไปเลย นี่ ตัวหนักๆก็น่าจะลงไวอยู่ ติด
อยู่ที่เสื้อผ้าแน่เลยลุง
น้ำมันเปิด ไม่ลง อ่ะเดี๋ยวผมพาชมในห้องก่อนดีกว่า ห้องนอนนี้ก็ มี2 เตียงนะ แล้วก็มีทีวี มีโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็มีไดร์เป่าผมให้นิดนึง ห้องน้ำแยก2 โซนนะ โถสุขภัณฑ์กับ ฝักบัว เดี๋ยวพาไปดูอีกห้องหนึ่ง เดี๋ยวผมเข้า ตรงนี้จะเป็นโต๊ะพูล จะมีโต๊ะพูลให้เล่นนะตรงนี้นะแล้วก็ มีโต๊ะรับแขกอะไรอย่างนี้ ตรงนี้หน้าห้องก็ จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็มีห้องน้ำนะ อันนี้ห้องน้ำอย่างเดียวนะไม่มีที่อาบน้ำ อันนี้มีโถสุขภัณฑ์อย่างเดียว ไม่มีฝักบัวอาบน้ำนะ และตรงนี้ก็เป็น โต๊ะกาแฟ มีที่ต้มน้ำร้อน ก็ที่ปิ้งขนมปังแล้วก็มีแก้วอะไรต่างๆ ตู้เย็น แล้วก็ อ่างล้างจานอะไรพวกนี้ ขอรีวิวหน่อย ไอ้ห้องนี้ก็2เตียงเหมือนกันนะแต่เตียงจะเล็กกว่าห้องนู้นหน่อยนึง เนี่ย เป็น2เตียงแต่เตียงจะเล็กกว่าห้องที่ผม รีวิวก่อนหน้านี้ก็มี โต๊ะแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็มีที่แขวนผ้า ห้องน้ำก็เหมือนกันแยกแห้งแยกเปียก แล้วก็มีอ่างล้างหน้ามีกระจก มีอีกห้องนึงทั้งหมดมี3ห้อง ห้องนี้มีเตียง2ชั้นนะ ห้องนี้นอนได้หลายคนเลย7คนได้ห้องนี้ เตียง2ชั้นนะ มันมีอยู่3ห้องแล้วก็มี ที่แขวนผ้าแล้วก็มีโต๊ะแป้งเครื่องแป้ง แอร์ ผมดูห้องน้ำห้องนี้ก่อน เหมือนกันมีโถสุขภัณฑ์แยกแห้งแยกเปียก น้ำไหลแรงอยู่นะ ประมาณนี้แล้วก็มีที่นั่ง ริมสระ ที่นั่งริมสระ นี่
ไม่เธอนอนไก่แน่แต่ฉันนอนไก่นวันไง
Blue Mountain Pool Villa โดยทั่วไปก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องด้านหลังดีกว่า ผมว่ามี3ห้องนะทั้งหมดมี4ห้องนะ เดี๋ยวผมพาไปดู ห้องด้านหลังนี้เป็นห้องที่ผมจะนอน เปิด
เลยค่ะ
ห้องด้านหลัง ห้องน้ำ ตรงนี้โถสุขภัณฑ์กับฝักบัวก็อยู่ติดกันเลย <laughs> แต่ก็ทำเป็น2ระดับเห็นไหม ทำเป็น2ระดับ แต่ไม่มีกระจกกั้นนะ ห้องนี้พิเศษหน่อยนะมีอ่างห้องเดียวเลย ทุกห้องเขาก็จะมีไดร์เป่าผมให้หมดเลยนะ ห้องนี้เป็นโซนด้านหลังนะจะไม่เห็นสระน้ำ ถ้ามองไปอย่างนี้ก็เห็นหน้าบ้านเลย โอเคนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นดีกว่า ว่าจะทำอะไรกินกัน เจอกันตอนเย็นนะครับเพื่อนๆ เรามาเดินตลาดซื้อของสดกัน เขาเรียกตลาดอะไรนะใจ
ตลาดสะพานปู
นี่คนรอเพียบเลย กำลังซื้อปูม้าอยู่ คนเยอะเลย บรรยากาศตลาด น้องหมาน้องหมา คือที่รอเนี่ย เขารอให้แม่ค้าเผากุ้งให้เลยอ่ะ
ยังน้อยอยู่
ไม่ต้องไปทำเองอีก
สงสารมันตัวเล็ก
ถ้าผมหมุนอย่างนี้ จะเห็นเรือประมงเยอะๆเลยเห็นไหมปากอ่าว ของสดแน่นอนแถวนี้ สั่งแล้วก็ให้เขาแม่ค้าจะเผาจะนึ่งจะอะไรได้หมดเลย ได้มาแล้ว 3 โลครึ่ง หลายอย่างเลยคืนนี้ โชว์เพื่อนโชว์
มีหอย
เยอะ มีกุ้งหอยปูปลาอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย
มีหอยแมงภู่หอยนางรม
ใช่หอยนางรมด้วยเราไม่ต้องทำเองไปถึงก็เปิดกินได้เลย ปาร์ตี้กันเลยคืนนี้
เขามีถ้วยให้ด้วย
เรียบร้อยเลยนะ
แปลกว่ะ
เรากินอย่างเดียวเปิดกินอย่างเดียวเลย
ให้คนนึ่งเราไม่เอา
ตลาดนี้มีขายทุกวันใช่ไหมครับ
ทุกวันค่ะ
ทุกวันนะเพื่อนๆนะจะมาได้เลยนะเพชรบุรี เราก็ได้หลายอย่างมากเลยนะเนี่ยแต่ตอนนี้เรารอกุ้งเผาอยู่ ยังไม่ได้เลย ของที่เราซื้อมา เดี๋ยวไปเจอที่บ้านดีกว่าครับ
ไปหนูเอาให้หนูให้ลุงถ่ายฮัลโหล
ที่ตรงข้างๆนะเขามีลานอย่างเงี้ยนั่งด้วย นี่ โอ้ไม่กินกับเพื่อนเขามีที่ทำครัวอยู่ตรงนู้น
กินกับอะไรอ่ะ
นี่ผมกลางโต๊ะ แคมปิ้งของผม นี่
เอาลุงเหรอลุงเล่นเป็ดเหรอ เฮ้ย
ไปมาจังหวะไม่ทันนะพี่เด็กไม่รู้จบเลย ลุงแล้วไม่ลงอัดวิดีโอเมื่อกี้เปล่า เมื่อกี้ค่ะพี่เชียร์พี่ตลกอ่ะ
แล้วเปียก
เร็วมากๆเลยอ่ะ
ขอมือหน่อย มาแล้ว เกสเขาลงมากันแล้ว
ไม่เวลาเยอะๆครับ
หนาว
ตอนนี้ก็2 ทุ่มกว่าแล้วนะ ก็หลายๆบ้านเลย บ้านนู้นก็ยังร้องคาราโอเกะเลยนะ
คิดถึงใช่ไหม เหงาใจจะเจอคิดถึงใคร
ไปเยอะไหม ไม่เอา แล้วข้าวอยู่แค่นั้นนะ
แต่ไม่มีข้าวต้มแล้วใช่ไหม
ได้ปะล่ะ ได้เหรอ เออ ได้เอาเลยจ้า
ไม่เอาไปอ่ะ
เราไม่มีคอนเทนต์ ไม่มีนี่นะไม่มีน้ำปลาพริก
อาหารเช้า
อาหารเช้า
เออก็ใช่ไง
คู่กับนี่ครับ
กาแฟ
กาแฟ
เช้า
เช้า
ก็กาแฟบ่ายเราก็ต้องกิน
เราเวลา2 โมงไง เรากี่โมง
สรุปที่นี่ 58/20 พูลวิลล่าชะอำเรามากันทั้งหมด 20 คน
อ้าว
ราคาอยู่ที่ 11,900 บาท
ต่อคืนใช่ไหม
ใช่ต่อคืน มีครบทุกอย่างเลย
เสริม
เราเสริมมาแค่ 3 คน
เสริมคนเท่าไหร่
เสริมคนละ 500 บาท
มีกิจกรรมอะไรเล่นไหม
โหสไลเดอร์สนุกมาก
<laughs>
หมุนหมุนติ้ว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 กันหลายรอบเลย ใช่
เดี๋ยวไปดูในคลิป
อุปกรณ์ครบครันนะคะแค่มาแต่ตัวและเสื้อผ้าเท่านั้นเข้าอยู่ได้เลย
โอเค EP นี้ก็แค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆสวัสดีครับผม